สวัสดี สวัสดีจ้า JRProperty วันนี้นำเสนอ ที่ดินเปล่าราคาถูกติดถนนสาย ยี่สิบเอ็ด สระบุรี-หล่มสัก แปลงที่ดินรูปตัว แอล เนื้อที่ หนึ่ง งาน ห้าสิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคา แปดแสนเก้าหมื่น บาท หน้ายาวติดถนนสาธารณะประมาณ สามสิบเอ็ด เมตร หน้ากว้างติดถนนสาธารณะประมาณ สิบสี่ เมตร มีถนนสาธารณะเข้าถึงแปลงที่ดินกว้างประมาณ หก เมตร อยู่ในแหล่งชุมชนการเดินทางสะดวกสบาย มีไฟฟ้าน้ำประปาสามารถขอลงในพื้นที่ได้ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกและแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลนางั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากถนนหลักสาย ยี่สิบเอ็ด สระบุรี-หล่มสักประมาณ ห้าสิบ เมตร ห่างจากสามแยกถนนเลี่ยงเมืองเพชรบูรณ์ ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ เมตร ห่างจากตำบลนางั่ว อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ประมาณ สามจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ประมาณ หกจุดสาม กิโลเมตร สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์หรือแอดไลน์คุณจรุน ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง